เข้าใหม่สำหรับคันนี้นะคะ กระบะยกสูง smart cab หน้าหมุนนะคะโฉมนี้ชนป้ายแดงนะ รถปี 2021.22 กับ Revo 2.4 ตัว NT นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคา 519,000 นะคะ คันนี้มือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 9,200 เท่านั้น ใครกำลังมองหากระบะใช้งานนะคะ คันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะคะ พาดูโครงสร้างภายนอกภายในติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถกระบะมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับโซนตรงนี้นะคะ เรียกว่าโกดัง 3 นะคะ ที่เก็บสต็อกรถของเรานะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองสภาพดีนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้นะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ ตรงที่นี่เลยนะคะเพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ พี่ๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะ มีให้เลือกครบนะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้น ใครที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองสภาพดีนะคะตรงที่นี่เลยนะสำหรับวันนี้นะคะตักพามาพบกับรถเข้าใหม่ของเรานะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว smart cab เปิดได้โฉมชนป้ายแดงนะกับ Toyota revo นะคะ 2.4 ตัว NT นะคะ Smart Cab เกียร์ออโต้รถปี 2021.22 นะคะคันนี้ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ 519,000 บาทนะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะอยู่ที่ 729,000 บาทกันเลยทีเดียวนะลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้นะคะจะผ่อนตกอยู่ที่7ปี84งวดนะคะอยู่ที่เดือนละประมาณ 9,200 บาทเท่านั้นนะคะไมล์ของเขาใช้อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะที่ร้านมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวรถให้ด้วยนะคะ215 รายการจากบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมันนะ ตรวจโครงสร้าง 5 จุดหลักๆ ใหญ่ๆให้เลยนะคะแล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจนะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะคะสัญญาผ่านแล้วนะคะส่งรถสไลด์ให้ด้วยฟรี100กิโลแรกกันเลยนะใครที่กำลังมองหาอยากได้รถมือสองนะคะเดี๋ยววันนี้ตักพามาดูกระบะ smart cab คันนี้นะคะโฉมด้านหน้ากระจังด้านหน้าของเขานะเป็นสีเทานะคะมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะให้ดูนะตัวโคมไฟนะคะใสแบบนี้ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะบอดี้ตัวรถสมบูรณ์มากๆนะให้ดูนะโฉมนี้นะคะจะมีตัวแง่งตัวนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ บอดี้ตัวรถต่างๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ตัวฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้ รถถือว่าสวยนะคะ กระจกนะคะ รอบคันเป็นกระจกเดิม part อะไหล่เดิมนะคะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะ กระจกด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นแบบพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ที่ข้างกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวยกสูงนะ มีตัวบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่จับประตูเนี่ยเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานเลย ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานไว้ขนของถือว่าตอบโจทย์คันนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะช่วงล่างของเขาด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบระบายความร้อนนะคะ ด้านหลังเป็นดัมนะ ยางตัวนี้ได้ยางปี 2023 นะคะพี่ๆ แม็กขอบขนาด 17 นิ้วนะคะ โช้คช่วงล่างโครงสร้างต่างๆนะคะ รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เหมาะสำหรับผู้หญิงด้วยเพราะเป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้นะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของเขาเป็นเบาะผ้าสีดำนะจ๊ะ ให้ดูตัวนี้เดี๋ยวทางร้านทำการสปาให้เพิ่มเติมนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เบาะผ้าไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ถุงลม 3 ใบนะคะ พวงมาลัย multifunction แล้วหน้าจอตรงกลาง touch screen แล้วก็มีกล่องตรงนี้นะคะ สามารถเก็บของได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะ คันนี้บอกเลยว่าปีใหม่นะคะ แล้วก็ได้โครงสร้างตัวใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ใครที่กำลังมองหานะแคปไว้ใช้งานนะคะสำหรับแคปตัวนี้เนี่ยมีเบาะมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ด้านล่างเป็นที่เก็บพวกแม่แรงนะคะ เครื่องมือต่างๆนะ โครงสร้างนะคะให้ดูเลย หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ หัวน็อตเดิมเลยนะ สีเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบจุ่มสีนะคะ สีจะเสมอกันทั้งหมดนะคะ พี่ๆให้ดูนะ mark เดิมซีลเดิมนะคะตะเข็บด้านข้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับแคปคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะนั่งด้านหลังได้ด้วยนะคะ ด้านในของเขาก็เป็นคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงนะ ข้อดีของโตโยต้านะคะก็คือว่า book service ของเขาจะเป็นแบบออนไลน์ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะ ว่ามีเปลี่ยนประตูมาหรือเปล่านะคะ ให้ดูนี่ตะเข็บด้านข้างประตูนะคะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นให้เห็นชัดเจนนะ ซีลตะเข็บด้านข้างจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้สนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะนี่ให้ดูตะเข็บด้านหลังนะ ให้ดูเลยนะคะ รอย mark รอยเชื่อมต่างๆ เดิมจากศูนย์นะคะ ด้านหลังตรงนี้ใส่แม็ก liner มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเดิมเลยไม่มีริ้วรอยการแตกการหักนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ กระบะท้ายตรงนี้นะโลโก้นะคะโตโยต้าโลโก้ไฮลักรีโวขึ้นชัดเจนป่ะเดี๋ยวตักเปิดตัวกระบะด้านหลังให้ดูกัน ในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ ให้ดูหัวน็อตนะ หัวน็อตของเขานะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขเลยนะคะ หัวน็อตสีเดิมจากศูนย์นะตะเข็บต่างๆสปอนเมนอาร์คมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ การันตีได้เลยว่าตัวรถไม่ได้มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบพบเจอนะทางร้านยินดีคืนเงิน 100%นะคะ ให้ดูนี่ ตัวบล็อกไฟกับตัวชุดสีนะคะ ไม่มีช่องไฟหัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมเห็นไหมคะคุณพี่ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้ช่วงล่างนะคะนี่ยางอะไหล่นะคะ ด้านหลังเป็นแหนบนะคะ โครงสร้างไม่มีตัดต่อโครงสร้างอย่างแน่นอนนะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้กระบะไว้ใช้งานนะคะ ไว้ไปตีตู้นะคะ ไปใส่ คอกนะคะ หรือว่าไปขนของค้าขายเนี่ยถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้โฉมใหม่ด้วยนะคะ เป็นตัว NT นะคะโฉมนี้เนี่ยมี 3 รุ่นมี NT มี Mid แล้วก็มีตัว High นะป้าเดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของคนขับกันนะคะ ในส่วนของคนขับนะให้ดูฝั่งนี้นะคะ เบาะคนขับก็แน่นๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะ เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้นะเห็นไหมคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์อยู่ให้ครบนะให้ดูหัวน็อตฝั่งนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ พี่ๆ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ สามารถพาช่างมาตรวจเช็คได้เลยนะ แล้วก็ข้อดีของ Toyota เป็น book service แบบออนไลน์เนาะอะไรทุกอย่างที่ต้องเบิกนะคะ ต้องลงเลขเครื่องเลขถังนะคะป่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูกันนะคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction มาแล้วเป็นพวงมาลัยแบบหนังนะคะ ให้ดูเลยรับสายวางสายได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูไมล์นะ ไมล์130,000นะคะ ไม่กลับไม่กอไมล์นะ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะคะ ระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบแอร์ใช้งานได้อย่างปกติเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะยกสูงนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,200 นะ รายได้ 18,000 บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะถ่ายให้ดูโครงสร้างกันทุกจุดแบบนี้เผื่อใครไม่สะดวกมาดูรถ ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้แล้วสามารถตัดสินใจทำไฟแนนซ์ได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะให้ดูขอบประตูฝั่งนี้นะคะ สปอนเมดอาร์คนะคะ ซีลตะเข็บด้านข้างนะคะ ให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เลยนะจ๊ะมียางซับเสียงมาให้พร้อมนะคะ ใครที่กำลังมองหานะ อยากได้กระบะสักคันอยากได้ที่ปีใหม่หน่อยนะคะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 200,000 กว่าบาทนะคะ มาในโซนของด้านหน้าห้องเครื่องกันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,400 ซีซีนะคะ 150 แรงม้านะ ให้ดูกันเลยนะคะ แผ่นเพจด้านข้างอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนะ ไล่มาอยู่ในส่วนของแก้มด้านซ้ายด้านขวานะคะ ในคานด้านหน้าหัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ ให้ดูเลยตัวบล็อกไฟตัวนี้ ตีแบรนด์ตีโค้ดนะคะ ยี่ห้อไทยโคยโตะเหมือนเดิม คานด้านหน้าหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ ให้พี่ๆได้ยินเสียงตัวเครื่องกันนะ ถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวบล็อกต่างๆนะคะ ตีแบรนด์ตีโค้ดนะคะ ตัวเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกไม่มีไหลไม่มีเยิ้ม สตาร์ทให้พี่ๆเห็นว่าตัวเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะสำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2021 จด22เนาะกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ให้ครบ ฝากระโปรงไม่เคยมีถอดนะ สติกเกอร์ต่างๆ เดิมจากศูนย์ ช่องระบายอากาศต้องกลมมนแบบนี้ห้ามรีห้ามเหลี่ยมนะคะ ศูนย์เดิมตีแบรนด์ ตีโค้ดมาให้นะคะซีลด้านข้างจิกไปเป็นรอยเล็บเดิมๆแบบนี้นะคะ ให้เห็นถึงความสมบูรณ์นะคะ ว่ารถที่ออกมาจากศูนย์ ไม่เคยมีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมานะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่สวยน่าใช้นะคะพี่ๆ Toyota revo นะ 2.4 นะคะ ตัว Entry เป็นตัว Smart Cab เกียร์ออโต้นะคะ รถปี 2021.22 ไมล์130,000ราคา 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 9,200 บาทนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถจัดเต็มได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ